อ่างทองอาถรรพ์วัดตั้งกลางถนน คนดูแลเล่าเรื่องต้นโพในวัด ใครตัดต้องมีอันเป็นไป เผยเจ้าแม่เกล็ดแก้วมีบริวารเป็นงูจำนวนมาก ใครคิดดีทำดี จะให้โชคลาภ บริเวณพุทธสถานวัดแจ้ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง พบว่ามีวัดสร้างขึ้นอยู่เกาะกลางถนน สายชัยโยสิงห์บุรี เลียบคลองชลประทาน ซึ่งมีถนนตรงผ่านมาแล้วแยกซ้ายขวาผ่านพุทธสถานวัดแจ้ง เป็นระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร ซึ่งที่บริเวณเกาะกลางถนนดังกล่าวนั้น จะมีรั้วเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่ตั้งติดเรียงรายเป็นรั้วไปรอบบริเวณ ส่วนด้านในศาลามีพระพุทธรูปตั้งไว้สำหรับกราบไหว้บูชา และบริเวณด้านข้างพบต้นโพขนาดใหญ่โดนตัดขาดครึ่งต้นล้มตายอยู่ และด้านโคนต้นมีแตกหน่อออกต้นขึ้นด้านข้าง มีศาลพระภูมิเจ้าที่พร้อมรูปปั้นงูขนาดใหญ่ตั้งไว้ด้านข้างเป็นที่น่ากลัวต่อผู้ที่พบเห็น จากการสอบถามนายสกุลวิธีเถื่อน อายุ เจ็ดสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง ผู้ดูแลพุทธสถานวัดแจ้งกล่าวว่าบริเวณดังกล่าวนั้น เมื่อสมัยก่อนนั้นเป็นบริเวณสถานที่วัดชัยภูมิ และเมื่อวัดชัยภูมิได้ย้ายไปสร้างยังสถานที่ชายแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากจุดดังกล่าวประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร บริเวณที่ดินนั้นได้มีต้นโพเก่าแก่ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ คาดว่ามีอายุหลายร้อยปี โดยสมัยตนเป็นเด็กพบเห็นเป็นต้นขนาดใหญ่อยู่แล้ว เมื่อมีความเจริญขึ้นมา ทางการได้ทำถนนผ่านเส้นทางดังกล่าว โดยมีต้นโพเก่าแก่ขวางอยู่ คนทำถนนจึงได้ตัดต้นโพเพื่อทำทางตรงผ่าน นายสกุลกล่าวต่อว่า ต่อมาได้เกิดเรื่องอาถรรพ์ขึ้น คนตัดต้นไม้เสียชีวิตโดยหาสาเหตุไม่ได้ และผู้ดำเนินการทำถนนเข้ามาใช้รถแบ็คโฮโค่นก็มีอันเป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกัน ไม่มีใครกล้าที่จะตัดต้นโพดังกล่าว เนื่องจากกลัวความอาถรรพ์ลี้ลับที่เกิดขึ้น จำต้องสร้างทางเลี่ยงผ่านต้นโพไป ต่อมาได้มีการสร้างพุทธสถานวัดแจ้งไว้เป็นที่กราบไหว้บูชา ซึ่งมีประชาชนผ่านไปมาบีบแตรยกมือไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลและการเดินทางปลอดภัย ลับอาถรรพ์ของต้นโพที่โดนตัดและหักโค่นยังคงมีเป็นซากส่วนความลี้ลับอาถรรพ์ของต้นโพที่โดนตัดและหักโค่นยังคงมีเป็นซากปรักหักพังขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดและยังมีเจ้าแก้วที่มีบริวารเป็นงูจำนวนมากและพญานาคตั้งอยู่บริเวณโคนต้นโพ ที่มีเรื่องร่ำลือว่าเจ้าแม่เกล็ดแก้วชอบไปเข้าฝันคนแดนไกลให้เดินทางมายังเจ้าแก้วเพื่อกราบไหว้ให้โชคลาภเป็นประจำนอกจากนั้นยังมีนักเสี่ยงดวงมาขอโชคลาภเพื่อนำไปเสี่ยงดวงในช่วงใกล้หวยออกเป็นจำนวนมาก เรื่องเล่าเกาะผีสิงที่จังหวัดชลบุรีตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องที่สองเกาะขามน้อยหรือเกาะผีถือเป็นหนึ่งในแปดเกาะบริวารที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีสภาพเกาะปัจจุบันไม่มีผู้คนอาศัยไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปาเคยมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีใครคิดมาปลูกบ้านพักหรือว่าทำบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะแห่งนี้เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้น สาเหตุที่เป็นเกาะร้างจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้านรวมถึงชาวเลที่หากินอยู่ตรงบริเวณนั้นต่างเชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะเป็นที่ อาถรรพ์ จากประวัติเดิมทีเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเคยมีทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่รวมถึงยึดเอาเกาะตะพงซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆจึงเหมาะแก่การนำเรือขนาด ใหญ่เข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้นที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนักทหารอเมริกันจำนวนมากติดไข้ป่ามีบางคนที่เสียชีวิตจึงถูกนำมาฝังณเกาะขามน้อยแห่งนี้ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้ก็เคยมีชาวบ้านที่อยู่บนเกาะข้างเคียง อย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชังที่นับถือศาสนาอิสลามต่างก็เคยน่าศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเช่นกันช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายเป็นสสารฝังศพและเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยายบางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานมาสร้างหลุมฝังให้ซึ่งส่วนมากเป็นศพคนจีนที่โดยประเพณีนิยมการฝังอยู่แล้วก็เอามาฝังบนเกาะแห่งนี้พร้อมๆกับการทำเป็นฮวงซุยให้ด้วยก็มี โดยไม่สนใจใยดีและไม่คิดเอาไปขุดหลุมคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มากบางคนถึงขนาดเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะผีเลยด้วยซ้ำเพราะมีผู้ที่เคยล่องเรือผ่านมาตอนดึกตอนดึกแล้วพบเจออะไรแปลกๆมากมาย ใครแล่นเรือผ่านไปมาในยามค่ำคืนมักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำบ้างก็เห็นคนว่ายน้ำหรือเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่อยู่หน้าเกาะระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่บ้างก็ว่าได้ยินเสียงร้องหวีดหวิวดังออกมาจากเกาะนี้ทั้งที่ทุกคนต่างทราบกันดีว่าเกาะนี้ร้าง ไม่มีใครอยู่ ชาวประมงบางรายที่เคยหาปลาช่วงดึกๆที่แวะมาจอดเรือพักมักเล่าว่าเห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายคนผิดแต่ว่าตัวสูงใหญ่เหมือนเปรตเดินโบกมือโยกเยกลับไปมาอยู่บนเกาะบางรายโดนหลอกหนักหนาสาหัสขณะที่ว่าขณะล่องเรือหาปลาอยู่ก็เห็นเหมือนมีอะไร บางอย่างคล้ายกับเรือมุ่งตรงจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็วแต่พอเอาไฟส่องดูกลับต้องแทบช็อกเพราะแทนที่จะเป็นเรือชาวบ้าน แต่มันกลับเป็นโลงศพเปล่าๆที่ลอยล่องเข้ามาราวกับมีคนดึง พูดง่ายๆก็คือถ้าหากใครจะวิ่งเรือผ่านเกาะที่ว่านี้ก็ต้องคิดดูให้ดีๆหรือไม่ก็ต้องใจกล้าน่าดูเพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เขาลือว่าผีมันดุจริงๆส่วนหนึ่งคงเพราะเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เป็นวิญญาณที่น่าสงสารเนื่องจากส่วนมากเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควรเพราะเป็นโรคภัยรวมไปถึงบนเกาะนี้ก็แทบไม่มีใครขึ้นไปทำบุญหรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลยเกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีหะต้องเฝ้ารออีกนานเท่าไหร่ไม่รู้กว่าจะได้ไปเกิดหรือผีไร้ญาติที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้นและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะผีแห่งนี้ถ้าใครสนใจอยากจะลองไปเที่ยวชมก็สามารถทำได้จะจ้างชาวประมงหรือคนหาปลาให้พาไปก็ได้แต่เน้นว่าต้องช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับเพราะหากเป็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วคิดว่าคงไม่มีใครกล้าพาไปแน่นอนไปเก็บอะไรบนเกาะกลับมาบ้านเด็ดขาดเพราะเคยมีคนเล่าว่าเขาตามไปทวงถึงบ้านก็เคยมีคนโดนมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเราทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ